เมนูใต้ร่อยแรงออกมาอีกแล้วครับ เมนูนี้เมนูแกงกะทิกุ้งครับ เข้มข้นมาก มาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะแล้วก็เทหัวกะทิลงไป 200 ml ครับ กะทิเริ่มร้อนแล้ว เชฟก็จะใส่พริกแกงกะทิใต้นะครับ อีก 1 ช้อนโต๊ะครึ่งครับ พริกแกงจะมีพริกแกงคั่วกับพริกแกงกะทินะครับ 2 แบบจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับพริกแกงที่เชฟใช้ก็จะเป็นพริกแกงกะทิครับ กะปิหวาน 1 ช้อนชาครับ เชฟจะขาดไม่ได้เลยนะครับ มีติดครัวไว้ตลอดครับ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็ทั้งพริกแกงทั้งกะปิหวานก็ทักมาได้ที่แชทเลยนะครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลยครับ สีของพริกแกงเขาสวยมากๆเลยครับ แล้วเชฟก็จะเติมหางกะทิลงไปอีก 300 ml ครับ คนให้เข้ากันอีกทีครับ ลองดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะรู้ว่าแกงใต้เนี่ยไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดเลยนะครับ มีพริกแกงใต้แท้ๆติดครัวไว้เนี่ยชัวร์ครับอร่อยแน่ อ่ะตามด้วยหน่อไม้นะครับอีก 200 กรัมครับ ถั่วฝักยาวหั่นท่อนครับอีก 50 กรัมครับ ตามด้วยมะเขือพวงอีก 50 กรัมครับ รอจนกว่าทุกอย่างจะสุกให้หมดเลยนะครับ สีสันของเครื่องแกงเข้มข้นและก็นวลมากๆเลยครับ ตามด้วยกุ้งสดอีก 300 กรัมครับ รอให้กุ้งสุกให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาติกัน น้ำปลาดีครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวอีก 1 ช้อนชาครับ ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเข้ากันให้หมดเลย กลิ่นครัวหอมฟุ้งด้วยพริกแกงใต้ไปหมดแล้วครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกและพริกจินดาแดงซอยครับ เห็นไหมครับ เชฟแทบไม่ได้ปรุงรสชาติอะไรมากเลยนะครับ รสชาติทั้งหมดนั้นน่ะมาจากอาศัยจากพริกแกงใต้ล้วนๆเลยครับ สีสันน่ากินมากๆครับ เข้มข้นแน่นอนเลย แล้วก็ ข้าวสวยร้อนๆต้องเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ หยอกน้ำปลาดีลงไปในข้าวสักเล็กน้อยนะครับ ราดด้วย แกงกะทิกุ้งของเรา โอ้โห อร่อยจนข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ